โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เดี๋ยวคืนนี้เราไปทำแบบว่า ทำ mind map ให้นี่ก่อนเพราะตอนแรกพี่คิดว่า ของมันจะขึ้นได้กว่านี้อะคือตอนนี้เราต้องเคลียร์ก่อนให้เพื่อนอะไปปุ๊บแล้วเราก็ไล่ขึ้นของให้เพื่อนพอไล่ของให้ให้เพื่อนได้ปุ๊บอะเริ่มเล่นเลย เพราะว่าผู้หญิงที่นี่น่าจะมีของกันเหมือนกันอะเราน่าคิดว่าน่าจะแบบ มันจะเสี่ยงต่อเราถ้าเราจะโดนแบบว่า แก๊งหญิงที่จะขึ้นอะ
เออเพื่อนเรายังไม่มีของเลย
มันเก็บรถตรงไหนวะ
อุ้ยแม็กลาเรนสวยและชอบ
พอดีเกลถามสภาปะ พี่อยู่สภานะมีใครจะแวะมาไหมจ๊ะมาให้แม่งให้หมดเลยค่ะ
มันเด้าวอตัวไหนแล้ว พี่มันเด้าวอตัวไหนแล้วนะ เจ็ด
พวกยูเฟมาไหม
แป๊บนึงนะพี่รอ
นึงนะหนูกำลังเทรดรถให้พี่เชียว
โอเค
อุ้ยรถน่ารักอ่ะ
อ้าวน่ารัก
รถอะไรเฟ
น่ารักจังเนี่ย
ก็คือพี่เชียวเขาฝากหนู
รถอะไรอ่ะ
เฮ้ยติดต่อเรื่องอะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ รถอะไรอ่ะน่ารักจัง
ตั้งสาม
ได้น่ารัก
ขายไหมคะ
อะไรเหรอครับ
ไม่ขายผมจอง
มันไม่ขายเหรอ
ใครจะเติมรีบเติมนะ
ถ้าถ้าเขาไม่ขายก็ขโมยได้เลยครับพี่สาว
อะไรนะ
ขโมยได้เลยครับคันเนี้ย
ไม่ได้
อืม
ไม่เป็นไร
มีคนมาขายในทวิตอยู่นะ
ของเล่นหนู
โอเคโอเค
เฮ้ยน่ารัก อยากได้
ใครจะเติมยอดใหญ่อีกไหมล่ะ
มีปะ
เพราะว่าของยูมันก็ขาดสองหมื่น
ใช่
เออก็รวมกันแล้วก็เติมให้ครบห้าหมื่นได้แม็กลาเรนสิ
เดี๋ยวพี่เอาให้ยูแล้วกันแต่ว่า
กับพี่ชายบอกไม่มีอ่ะ
ยูครับมาได้ใช่ปะ ครับมาได้เดี๋ยวยูเอาอันนั้นให้น้องในแก๊งไป ตอนเนี้ยไอ้รถไอ้รถ
น้องในแก๊งไม่เอาจะขายกิน
พี่แบมจะเติมพี่แบมอยากเติมยอดพี่ยู
ได้อะไรยู
เพื่อนเพื่อนรวมกันเติมให้เฟย์กับยูอ่ะเติมให้
แม็กลาเรนแก๊งไปใช้แล้วก็เอาแม็ก
เออแม็กลาเรน
จะใช้ยอดเปล่าถ้าไม่ใช้พี่แบมจะขอสองหมื่น แล้วได้แม็กลาเรนพี่แบมขอรถ
ก็นี่ไงหนูได้แม็กลาเรนจากพี่ดิ้งแล้วก็พี่แบมก็มาเอาเอายอดนี้สิถ้างั้น
ใช่แล้วก็รถประกอบของยูอ่ะยูเอาเอาให้แก๊งไปเลย
โอ
โอเคเติมให้ย่าแล้วเหรอ
ยูก็มาเอาแม็กลาเรนจากพี่
ได้
แล้วแบมก็ไปเติมของเอยูแล้วกันเห็นไหม
ได้จะเติมพี่มาเติมเด้อ
ว้า เฮ้ยมันปรับมุมมองไงอ๋อน่ารัก
พี่สภา
การที่แฟนพี่มันจะเติมมิดดอมให้พี่เนี่ยมันก็คงไม่เป็นอะไรที่มันยากเกินไปที่จะแฟนคนหนึ่งจะให้เป็นของขวัญหรอกเนาะถูกไหมก็เนี่ยเออก็หลังก็หลังเที่ยงคืนแล้วก็วันที่เก้าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาลืมหรือเปล่า
ก็ลืมแหละจริงๆแล้วถ้าพี่ไม่พูดก็อาจจะลืมไง
อืมก็นั่นแหละแค่ขอวิดดอมไงมันก็ไม่ให้กันแล้วก็มีความสุขกับสาวที่ประเทศอื่นแล้วไง
ผมผมให้แล้วเนี่ย
ใช่
พี่สภาครับ
ครับ
ถ้าจะขึ้นแก๊งแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสวัสดิการยังไงบ้างหรือเปล่าครับ
หนูจะขึ้นเป็นหญิงก่อนหรือว่าไงล่ะลูก
หญิงล้วน
ได้สภาอ่านให้ฟัง
แต่ว่ามาถามแบบว่ารายละเอียดก่อนนะคะ
มาถามไว้ก่อนค่ะ
ได้
เอ้ย
ค่ะ
หนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องผงนี่เช็คให้นะ
ได้เลย
พี่สภาเขาน่ารักจัง
จ๋าพี่ควีน
นี่ไม่โอเคว่ะ
เรื่องอะไรพี่
นี่ว่านี่ไม่โอเคกับอีแบมอ่ะ
เดี๋ยวคุยกันนะพี่ควีน
รถยังไงวะใครรู้
ไม่โอเคกับอีแบม
ซื้อที่แต่งในซื้อที่แต่งในร้าน
ไม่มีเลือดเดินไปไหน
พี่มินเอาแฟชั่นมาจากไหนเยอะแยะ
พี่รวยเกล
พี่มินเดียวขอมาก มินเดียวดาได้ไอเพคเนี่ยเป็นหมูอ่ะ
อ๋อหมูได้เอาสิ ไปเอาบัตรเทศมา
บัตรมาจากไหน
แล้วเอาไปเลย
คิต
บาทคะบัตรเทศมันกี่บาทคะ
ตี้ ด้วย ขอคิตตี้ด้วยนะ
ไม่ได้คิตตี้ไม่ได้คิตตี้ของพี่
ขอชีบะ
ไม่ได้ได้ไอหมูนี่ได้อยู่ตัวอื่นนะมันเป็นเข้าที่แล้วเกล
ก็ได้งั้นเอาหมูก็ได้
ได้เดี๋ยวเอาให้
ไอวินดอมมันคุ้มไหมอะพี่
พี่ด้อมมันช่วยอะไรวะอยู่
อ๋อ
ด้อมคุมนะไม่ได้กาชาด้วย
มันมันเหลืออยู่หนูเพิ่งเห็นว่ามันหมื่นหนึ่งมันจะได้แต้มแถมพันหนึ่งอะ
ยูจะเติมอะไรอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่คือแต้มมันเหลือสามพันเนี่ย มันเป็นแต้มที่แถมมาพี่
เติมแล้วนะงั้นน่ะ
อ๋อ ก็จะกดใช่ไหมเอากดไปก็ได้ให้อย่างนั้นนะ
ทุกคนได้โดเนทเท่าไหร่ทั้งหมด
ยู ลองกด เอฟ เจ็ด ดิ จะมี
เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
มีบิดดอมอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้เติมพี่
เจ็ดพันสามร้อย
พี่พี่ไม่ได้แถมเหรอ
ได้พี่
เจ็ดพันสามร้อยเหลือสองพันแปดจะครบหมื่นแล้วสองพันแปด
ถ้าอยากทราบรายละเอียดว่าถ้าเกิดเป็นสามสิบคนอย่างเงี้ยครับ ประมาณแบบว่ามีสวัสดิการยังไงบ้างเอ่ยหรือว่าแบบ
คือ มันจะเป็นอย่างนี้หนูอ่าคือของหญิงล้วนเนาะคือจะเต็มสล็อตที่ฟรีเลยอะได้ยี่สิบห้าสล็อตแต่ถ้าสามสิบก็คือต้องระเบิดสล็อตเอาครับผมเป็นหนึ่งสล็อตละสาม M ค่ะ อย่างเช่นยี่สิบหกถึงสามสิบเนี่ยหนูก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกอย่างละสาม M อะสามห้าสิบห้าเป็นสิบห้า M อะหนูแต่ถ้าเกิดเป็นฟรีก็คือจะเป็นสล็อตที่หนึ่งหรือยี่สิบห้าฟรีค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อ่าก็ต้องขึ้นยี่สิบห้าก่อนแล้วค่อยมาระเบิดเพิ่มอีกห้าสล็อตใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า แล้วสวัสดิการของสภามีอะไรบ้างหรือเปล่าคะถ้าเกิด
สวัสดิการเหรอโอเค
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนสภาอยู่ตรงไหนเพื่อน
ครับ
พี่คะระระเบิดนี่คุณต้องเล่นแบบ story ยังไงอะคะ
ไม่ใช่หนูเอาระเบิดก็คือหนูเอาเงิน
อ๋อแค่มีเงินก็ขึ้นได้เลย
ใช่ หนูเอาเงินเขียวมาจ่ายระเบิด
โอเคค่ะ
สภาได้เลย
อันอันนี้สล็อตละสาม M นะครับ ถ้าถ้าระเบิดสล็อตสล็อตละสาม
โอเคค่ะ เพราะถ้าห้าสล็อตก็สิบห้า M
ใช่ แต่หนูขึ้นไปยี่สิบห้าก่อนก็ได้ค่ะ
เงินมันหายาก
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเรื่องสวัสดิการสักครู่นะคะกำลัง recheck ให้
คือมันฟรียี่สิบห้าสล็อตแต่เราอ่ะ จะขึ้นสามสิบไง เราก็ต้องจ่ายอีกสิบห้า M
อยู่สภายูมามาโกโก
เอามีเอาพี่ไปด้วยดิยู
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเลโอ
สวัสดีค่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เป็นไงพี่เก่งจำได้
เนี่ยพี่เบิร์
จำได้เก่ง
ไม่ขึ้นผู้หญิงอยู่แล้ว
ปกติจำไม่ได้นะ
ผู้ชายมันได้แค่ยี่สิบห้าสล็อต ผู้หญิงมันได้สามสิบสล็อตไง แต่ต้องจ่าย แต่ต้องจ่ายสล็อตละห้า M เข้าใจไหมไอ้สล็อตละสาม M ถ้าจะขึ้น ก็คือจ่ายตั้งแต่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบยี่สิบห้าสล็อตละฟรี
แอดมิน
ได้ยินไหมเอ่ย
ข้างในวะเพื่อนข้างในเหรอ
ได้ยินนะ
โอเค ก็จะเป็น อ่า เงินเขียว สาม M ค่ะ สองร้อย เค จี คือรถโลเนาะสิบสามคัน เอ ดี สามร้อย Painkiller สี่ร้อยค่ะ วอสิบสามอัน เหรียญบิตคอยนะคะสามร้อยอัน แล้วก็โชลิโมก็คือรถแดงหนึ่งคันค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าที่มันดีอ่ะคือ painkiller เว้ย เพราะว่าพวกเราตอนนี้ใช้ได้แค่ผ้าพันแผล
ไหนถึงจะขึ้นแก๊งกันถูกไหมมาแล้ว
ขึ้นนะนะ มันจะได้เปลี่ยนเป็น pain ไง
ขึ้นเลย
ฮะ
อันนี้เราถามเฉยๆเฟย์จะขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลยเราได้ปั๊มยาได้
เราครบสิบคนหรือยังอะ
เราลองรวมคนมันต้องกี่คน
เอาเลยเหรอเฟย์
ก็
ขึ้นไป
เลยเหรอ
เฮ้ยรออะไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นอยู่ดี
เลยเหรอ
ขึ้นเร็วมันก็ขึ้นเหมือนกัน
หรือจะขึ้นเลยเจเพื่อนที่เล่นตอนเช้าจะได้เล่นเพลงกัน
เออขึ้นไปก่อน
ถ้าขึ้นเลยหนูก็จะได้ protect จากสภาหนึ่งเดือน
เข้ามาหาเพื่อนเรื่องงานเพื่อน
แล้วก็ลงชุดก็ต้องลงภายในเจ็ดวัน
พี่คะหนูอยากรู้ว่าชุดนี้ลงได้กี่ชุดคะหรือว่าไม่จำกัด
กาชาครับ
ชุดนี้ที่นี่ลงชุด mod ได้แค่สองชุดครับ แล้วก็ accessory สองอัน
เย้
ชุด mod นี่คือไม่รวมพวกสูตรเนาะ
ไม่รวมสูท hood เกราะเสื้อยืดครับ
เย้
แล้วก็สวัสดิการจะได้รับตอนที่สล็อตเราเต็ม ยี่สิบห้า คนนะ แต่ไม่จำเป็นต้อง on ครบ แต่แค่ชื่อในสล็อตต้องเต็ม
อืม
เอ้ยหรือว่าพี่ว่าเดี๋ยวค่อยขึ้นดีมะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปคุยเรื่องเรื่องสีมาด้วย
ไปคุยเรื่องคนด้วย
ใช่ แล้วก็เรื่องสีชิงสีที่นี่จะทะลุ protect นะ เพราะงั้นก็ถ้าเราจะขึ้นสีอะไรเราลองไปคุยกับเขาฟังก็ได้
อ๋อ ก็คือต้องคุยก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ สมมุติถ้าเรายังไม่อยากตีตอนขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า protect ไม่มีผลกับชิงสี
งั้น protect จะหลุด
ใช่ครับ
พี่พี่เราต้องคุยกันก่อนว่าเอาสีอะไรแล้วเราก็ไปขอเขาก่อน
ได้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 แต่เรื่องสีพี่มีไปคุยมาบ้างแล้ว ก็คือเรื่องสวัสดิการก็ยังไงนะคะลืม
เรื่องสวัสดิการต้องจำนวนคนเต็มสล็อตก่อนครับ
อ๋อถ้าเต็มถ้าสมมติว่าเต็มยี่ห้านี่คือแบบว่าจะได้อะไรบ้างคะ
อ่าเงินสามล้านครับ แล้วก็รถสองร้อยโลสิบสามคัน เอ ดี สามร้อยอัน เอ็นสี่ร้อยอัน วอสิบสามอัน แล้วก็บิตคอยสามร้อยเหรียญ แล้วก็รถเทอริโมหนึ่งคันครับ
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ แต่สมมติสล็อตเราไม่ถึงยี่สิบห้าเราจะรับของยี่สิบอย่างนี้ก็ได้ แต่มารับได้รอบเดียวนะ สวัสดิการ
อ่างั้นเรารอขึ้นยี่ห้าทีเดียวเลยดีไหมเราไปขอคนเลย ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเราได้รอบเดียวเราต้องขึ้นยี่ห้าเลยเว้ย
ใช่เราต้องขึ้น
เพราะว่าเราต้องต้องเอาพวกว่าเหรียญบิตคอยน์เหรียญคอยพวกนั้นนะมันสำคัญ
ยี่สิบห้า เลย
อันนี้ของเราขึ้นแบบเก็บของที่เรเบลเสร็จแล้วใช่ปะถ้าเสร็จแล้วเราไป land เลยก็ได้นะ
แลนไหนอ่ะ
แล้วเรื่องสีอ่ะเออ
ไปแลน
เอาแลนเดิม
พี่อยากได้รถคันนี้อ่ะเนี่ยเนี่ย
เรื่องสีอะพี่ดิ้งพี่ดิ้งจะคุยเลยไหมจะหนูเรียกให้
ชอบ
เรื่องสีอ่ะพี่
ไปด้วยกันมะ
พี่หนูอยากได้คันนี้อ่ะขอได้ไหม
ให้เราไปตกลงมา
โอ้ย มันมันเป็นของเราแล้ว
ระหว่างสีดำกับสีขาว
เราขอได้ไหม
สีขาว
ขอไม่ได้
เอ็งก็เสียสละให้ดิหลานลุงเอ้ย
หนูเอง
เราขอขับหน่อยได้ไหม
มันมันจะเป็น
เอาสิ
ตอนแรกคิด
เราขอขับวันหนึ่ง
เอาสิ เอาเลย
อุ้สีขาวเราใช้สีขาวเลยแล้วก็จะแบบว่า
อุ้ย
ขอบคุณนะ
เลยเข้าใจปะ
เอออุ้ย
ใช่แอ็กกี้เลดี้ได้ข่าวว่าจะขึ้นสีขาวแต่ต้องรอดูเขาว่าไม่ชัวร์
แต่